เทอมของการเมืองเนี่ยมันสี่ปี คุณอ๋อยเชื่อไหมครับ
ค่ะ
ผมมาดำรงตำแหน่งเป็นประธานสภาเนี่ยจะครบสี่ปีเร็วๆนี้
ค่ะ
ผมโชคดีครับ ผมได้พบกับท่านนายกรัฐมนตรีถึงสี่ท่านแล้ว
<laughs> เฉลี่ย
แล้วถ้าเกิดว่าเลือกตั้งทันเนี่ยเดือนกุมภาพันธ์ผมอาจจะเจอคนที่ห้า
ปีละท่าน อา
เพราะฉะนั้นมันจะเป็นการสะท้อนให้เห็นครับว่าที่การเมืองไม่มีเสถียรภาพมันมีเป็นปัจจัยสำคัญในเชิงโครงสร้างของประเทศเราเลย
ค่ะ อืม
ความต่อเนื่องของนโยบายไม่มี
ค่ะ
การเปลี่ยนและโดยใช้ระบบโควต้าการที่ได้คนที่ไม่ตรงกับงาน
อืม
คุณสมบัติไม่ตรง
ค่ะ
นะครับคนที่จะต้องดูเศรษฐกิจวันนี้ต้องเรียนคุณอ๋อยครับว่าปัญหาเศรษฐกิจเนี่ยเป็นปัญหาที่ทั่วโลกเผชิญอยู่
อือฮึ
ไม่ใช่เฉพาะประเทศไทย
ค่ะ
แต่ว่าสิ่งที่สำคัญคือว่ากระทรวงที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจจะต้องได้คนเก่งคนดีคนมีประสบการณ์
อืม
ถูกไหมครับในการที่จะมาแก้ไข
ค่ะ ค่ะ
อย่างน้อยผ่อนหนักให้เป็นเบา
อือฮึ
แต่ถ้าเก่งสามารถที่จะพลิกฟื้นมันได้ด้วย
ค่ะ
ยิ่งดีใหญ่เพราะฉะนั้นคนเหล่านี้เนี่ยผมคิดว่าเป็นเรื่องปัญหาโครงสร้างของการเมืองเราเพราะว่าการเมืองเราเนี่ยขอโทษทีนะครับ
ค่ะ
บางท่านเนี่ยไม่มีโปรไฟล์
อืม
หรือว่าเรียนมาคนละอย่างเชี่ยวชาญคนละอย่างแต่ให้มาดูอีกอย่างหนึ่ง
ค่ะ
และดันเป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากเหล่านี้มันไม่ตรงประเด็น
อือฮึ ผิดฝาผิดตัว
นะครับ